สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี่กกอกนะคะ ว้าว
กระเดียว กระเดียว
โอ้ กระเดียว ลุงโพ
บ่
เออ
เว้ยเงาะ
แล้วผ้าก็เป็นขี้เดี๋ยวมันว่าละ วันนี้เป็นช่างปูนสักวัน พอดีทางตรงขึ้นนะทุกคนเนี่ย มันจะชันหน่อยนิดนึง แล้วท้องรถเรามันก็จะต่ำนะ มันก็จะชนเนี่ย พื้นรถเรามันต่ำ ก็เลยหาก้อนหินนะคะ มาทุบๆๆ ใส่ตรงนี้ แล้วก็เอาปูนมาเท ช่างมือใหม่ เอาแบบง่ายๆ นะทุกคนดู นี่เขาเรียกว่ามือสมัครเล่น แต่นี่เราเทตรงถนนเนาะ เราก็ไม่ได้พิถีพิถัน แต่ถ้าเราเทพื้นบ้านจริงๆ มันก็ โอ้ ถ้าหินมีเศษไอ้รากไม้แบบนั้นก็ใช้ไม่ได้อะ แต่อันนี้เราเทตรงทางขึ้นเฉยๆ จะพอไหมปูนสอบหนึ่ง โห ไม่ได้ซื้อปูนนะ นานแล้วนะทุกคน ไปซื้อ โอ้ ตกใจราคาเลย ขึ้นเยอะมากนะ จากแต่ก่อนกระสอบละ 150 เดี๋ยวนี้ 170 กว่าบาทแล้ว โอ้โห เพราะว่าส่วนมากเราก็นานๆ ทีได้ใช้ปูนนะ ถ้าเราไม่ทำบ้านกันจริงๆ มันจะทั่วบ่พ่อ เทได้นิดเดียวเอง ใช่หินหลายๆ ก็บอกนะ เพราะว่าถ้าฝนตกมาแรงๆ นี่น้ำจะเซาะนะทุกคน น้ำจะไหลมาจากนู่นแหละ เขาภูเหล็กไฟนะ มันก็จะเซาะเซาะแล้วก็ลงไปใส่นู่นถึงบ้านตาชาญเลย เป็นไง เป็นไงคนนี้ เอ้า ผ้าเช็ดน้องเด้ เอ้า ว้า หลานกลับเหลนมา ได้เวลาอยู่กับเหลนแล้วนะ จันทร์ถึงศุกร์ก็มาอยู่กับยายว่ะ เอา เช็ดมาไว้ ไป ไป <laughs> ตาย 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 จันทร์ถึงศุกร์ก็มาอยู่กับยายว่ะ เสาร์อาทิตย์ก็อยู่กับพ่อกับแม่ บ่รู้ว่ะ เออ <laughs> หัวพองแล้ว หัวพองแล้ว
ยืน ยืน ยืนนะ มันลื่นบ่
เออว่ะ
นั่ง
จะยืนก็ไม่ยืนว่ะ พี่พลอยบอก จะนั่งก็ไม่นั่ง
จะยืนค่ะ นั่งพัด
ไอ้นั่งมันจะยืน เอายืนมันจะนั่งบ่ หือ เอ้ย ตัวเล็กนี่บ่ ให้นั่งอยากยืนบ่ โอ้ย บ่ง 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 เอ้ย จิ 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 เช็ดปาก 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 โอเอ โอ เอา <laughs> เออ เอาพลอยเอานอนนั่งแล้วนะ เออ ชันแต่เนาะเฮ้ย <laughs> ตัวสั้นจิ๊ดลิดแต่เนาะเฮ้ย ดูท่าจะไม่นอนง่ายนะนี่ หืม ดูท่าจะไม่นอนง่ายนะ นอนแป๊บเดียวตื่นแล้ว พ่อแม่ไปตื่นแล้ว หืม เอ้ย เพิ่นน่ะ ไปท้าชะเบยเพิ่นเด้ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ
พอนั่งก็อยากยืน พอเอายืนก็นั่ง
แล้วนะ ติ้งติ้งแล้ว อย่าติ้ง อย่าติ้ง <laughs> เอา อย่าติ้ง อย่าติ้งแล้ว อย่าติ้ง อย่าติ้ง โอเคค่ะ นะ จบคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ เป็นจะ